ในช่วงเวลาเย็นวันหนึ่ง ที่บ้านหลังเล็กๆ อันแสนอบอุ่น ทิพย์กำลังทำอาหารเย็นอย่างตั้งอกตั้งใจ ขมักเขม้นอยู่ในห้องครัว ส่วนเอกกำลังนั่งดูโทรทัศน์ในห้องนั่งเล่น และน้องเมย์ลูกสาววัยแสนซนกำลังนั่งวาดรูปอยู่ที่โต๊ะอาหาร น้องเมย์วันนี้อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมจ๊ะลูก หนูอยากกินแกงจืดหมูสับค่ะแม่ ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวแม่ทำให้นะ เมื่อเสียงการสนทนาของแม่และลูกสาวจบลง ผู้เป็นพ่ออย่างเอกก็เอ่ยถามทิพย์ผู้เป็นภรรยาขึ้นว่า ทิพย์ วันนี้มีงานบ้านอะไรบ้างที่ต้องทำอีกไหม ให้พี่ช่วยอะไรอีกหรือเปล่า บอกพี่เลยนะ อ๋อ ไม่มีอะไรแล้วจ้ะพี่เอก ทิพย์ทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักเราค่อยออกไปตลาดกันก็ได้จ้ะ เอกเงยหน้ามองทิพย์กับน้องเมย์ด้วยรอยยิ้มที่แสนอบอุ่น เขารู้สึกโชคดีที่มีครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ ทิพย์เป็นภรรยาที่ขยันและใจดี เธอคอยดูแลทุกอย่างในบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่เสมอ เขาไม่เคยได้ยินแม้คำว่าเหนื่อยออกมาจากปากของภรรยาเลยสักนิด เมื่อเวลาผ่านไป เอกเริ่มทำงานหนักขึ้นและกลับบ้านดึกบ่อยขึ้น ความเครียดจากที่ทำงานเริ่มมีผลกระทบกับพฤติกรรมของเขา และแน่นอนว่าส่งผลต่อมาที่คนในครอบครัวอย่างทิพย์ผู้เป็นภรรยาและน้องเมย์ลูกสาวของเขาอีกด้วย ในเย็นวันหนึ่ง หลังจากที่เอกเลิกงานและกลับมาถึงบ้าน วันนี้ช่างเป็นวันที่โชคร้ายของเขาซะเหลือเกิน เอกต้องแก้งานเอกสารอีกเป็นกอง แต่พอเขามองไปที่โต๊ะอาหาร เมื่อถึงเวลารับประทานอาหาร กลับไม่เห็นอาหารเลยสักอย่าง ทำไมข้าวเย็นยังไม่เสร็จอีกล่ะทิพย์ ขอโทษค่ะพี่เอก พอดีทิพย์เพิ่งกลับจากตลาด ยังไม่ทันได้เตรียมข้าวเย็นเลย หิวมากไหมจ๊ะพี่ เดี๋ยวฉันจะรีบทำนะ เอกโมโหและเริ่มตะคอกใส่ทิพย์ น้องเมย์มองดูแม่และพ่อด้วยความหวาดกลัว ความเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ทิพย์รู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่ง เธอเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของเอกที่เริ่มมีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ และแน่นอนความรุนแรงในครอบครัวเพิ่มขึ้นทุกวัน เอกเริ่มทำร้ายทิพย์และน้องเมย์เมื่อเขาโกรธ พี่เอก พอเถอะค่ะ พี่ทำร้ายฉันได้นะ แต่พี่จะมาทำร้ายลูกมันเกินไปแล้วนะจ๊ะพี่ ฉันรับไม่ไหว พี่ไม่สงสารลูกบ้างเหรอจ๊ะ เธอไม่เข้าใจหรอกทิพย์ มันเป็นวิธีเดียวที่ทำให้ลูกนะเชื่อฟังเรา ไม่งั้นทิพย์จะปล่อยให้ลูกเสียคนงั้นเหรอ น้องเมย์วิ่งเข้ามากอดแม่ด้วยน้ำตา เธอเริ่มรู้สึกว่าบ้านไม่ใช่สถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับเธออีกต่อไป ทิพย์พยายามหาวิธีปกป้องลูก เธอเริ่มปรึกษากับเพื่อนสนิทและครอบครัวเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ทุกคนก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้มากนัก เนื่องจากทุกคนมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องภายในครอบครัวจึงไม่อยากเข้ามายุ่งเกี่ยว คืนหนึ่งมองไปที่นาฬิกาเป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้ว เอกกลับมาบ้านในสภาพเมามาย เขาโมโหมากเมื่อเห็นทิพย์กับน้องเมย์นั่งรอเขาที่ห้องนั่งเล่น ทำไมยังไม่นอนกันอีก ดึกดื่นขนาดนี้ แล้วทิพย์ทำไมไม่พาลูกนอน พอดีลูกอยากรอให้พ่อกลับมาก่อนนะคะพี่ เธอไม่ยอมนอนเลย ว่าแต่ทำไมพี่ถึงกลับมาในสภาพแบบนี้ล่ะจ๊ะ เอกไม่ฟังเสียงทิพย์และเริ่มตบตีทำร้ายเธอ น้องเมย์พยายามเข้ามาปกป้องแม่ แต่ก็โดนพ่อทำร้ายเช่นเดียวกัน ทิพย์ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเริ่มมีเลือดออก น้องเมย์ก็มีบาดแผลและรอยฟกช้ำหลายแห่งตามร่างกาย ทิพย์และน้องเมย์ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในคืนเดียวกัน แพทย์ทำการตรวจร่างกายและพบว่าทิพย์ตั้งครรภ์ได้ไม่กี่สัปดาห์ แต่เนื่องจากการบาดเจ็บรุนแรง ทิพย์จึงแท้งลูกในครรภ์ คุณทิพย์คะ หมอต้องขอโทษด้วยนะคะ หมอได้ช่วยสุดความสามารถแล้ว แต่ว่าน้องไม่อยู่แล้วค่ะ ทิพย์น้ำตาไหลอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว ในหัวของเธอไม่สามารถรับรู้อะไรได้อีกต่อไป เหมือนโลกทั้งใบของเธอกำลังแตกสลายลงในพริบตา ความเจ็บปวดทั้งกายและใจทำให้ทิพย์อ่อนแอลงเรื่อยๆ ส่วนเอกเมื่อรู้ข่าวก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ไม่นะ ทิพย์ น้องเมย์ พ่อขอโทษ พ่อขอโทษจริงๆ ทิพย์ถูกนำตัวเข้าห้องฉุกเฉินเพื่อผ่าตัด แต่การบาดเจ็บภายใน และการสูญเสียเลือดมากเกินไป ทำให้เธอไม่สามารถทนต่อไปได้ เอกนั่งรอที่หน้าห้องผ่าตัดอย่างใจจดใจจ่อ และด้วยความสำนึกผิดอันใหญ่หลวง แต่ทว่าความรู้สึกผิดของเขาในตอนนี้ก็ไม่อาจกลับไปแก้ไขหรือยื้อชีวิตของทิพย์ผู้เป็นภรรยาของเขาไว้ได้อีกแล้ว หมอจะมาแจ้งว่าขอแสดงความเสียใจจริงๆนะครับ หมอได้พยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่คุณทิพย์เสียชีวิตแล้วครับ เอกนั่งอยู่ในห้องรอคนไข้ด้วยความทุกข์ทรมาน เนื่องจากได้สูญเสียคนที่เป็นภรรยา ส่วนน้องเมย์ยังอยู่ในห้องพักฟื้น แพทย์พยายามรักษาเธอ แต่บาดแผลทำให้เธอมีโอกาสรอดน้อยมาก เอกจึงกลับมาอยู่ที่บ้าน และนั่งอยู่คนเดียวในบ้านที่เงียบสงัด ความเสียใจและความรู้สึกผิดท่วมท้นในใจเขา เขารู้สึกว่างเปล่าและไม่มีสิ่งใดสามารถทดแทนความสูญเสียครั้งนี้ได้ พี่ขอโทษนะทิพย์ น้องเมย์ พ่อขอโทษนะลูก พ่อขอโทษจริงๆ ถ้าพ่อย้อนไปได้ พ่อจะไม่ทำร้ายทั้งทิพย์และน้องเมย์อีกต่อไป เอกต้องเผชิญกับความเสียใจและความรู้สึกผิดที่ไม่มีวันแก้ไขได้ เขาเริ่มตระหนักรู้ถึงผลกระทบของการใช้ความรุนแรงในครอบครัว แม้ว่าเขาจะถูกกดดันหรือเครียดจากที่ทำงานมากเพียงใด แต่เขาก็ไม่ควรที่จะใช้อารมณ์โกรธเพียงชั่ววูบเพื่อมาทำร้ายคนที่เขารักและรักเขาเฝ้ารอให้เขากลับบ้าน มิเช่นนั้นเขาจะต้องมีจุดจบอย่างเช่นทุกวันนี้